เมื่อเราเจอโซนใกล้ๆกันแล้วเรากังวลว่าจะโดนสะบัด liquidity เราควรจะสังเกตและดูยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันนะครับ รูปแบบของการโดนสะบัด liquidity นะครับ เราควรจะหาสิ่งที่เรียกว่า inducement นะครับ หรือรูปแบบของการที่เขาจะหลอกล่อ ให้เราเข้าออเดอร์แล้วเขาค่อยมาสะบัด liquidity เราอีกทีนึงเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะไม่ได้ขอลงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ไว้ที่ในแอปนี้แล้วนะครับ ชื่อว่าเรื่องของการระวัง liquidity นะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะมาขยายความเพิ่มเติมนะครับ ให้เราได้เห็นว่าการที่เราจะโดน inducement เนี่ยนะครับโซน inducement ที่มันจะสะบัด liquidity ใส่เราเนี่ยนะฮะมันดูอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมขอแชร์ด้วยประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ว่าเวลาโดนเราจะโดนยังไงนะครับ จุดสังเกตในกราฟชุดนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยนะครับ เวลาผมดูเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ากราฟเนี่ยมันกำลังทำทรงอะไร มันกำลังสร้างอะไรให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มองโครงสร้างราคาให้ออกนะครับ ซึ่งอย่างในตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เห็นนะครับว่าเนี่ยกราฟเนี่ยกำลังขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการย่อนะครับ แล้วก็สะสมพลังบริเวณนี้ในโซนที่สองเนี่ยนะครับทำให้เห็นนะครับว่าโซนที่สองเนี่ยนะฮะกำลัง sideway นะครับหรือกำลังสร้าง demand zone นะครับหรือว่ากำลังสะสมพลังอะไรบางอย่างนะครับ ก่อนที่เขาเนี่ยจะมีแรงมหาศาลนะครับในการดันกราฟขึ้นไปเนี่ยยาวๆแบบนี้นะครับ เป็นแท่ง imbalance นะครับหรือว่าขึ้นยาวๆออกไปเนี่ยนะครับ โดยการ confirm ชัดเจนนะครับว่าเกิดการ break of structure เรียบร้อยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือโซนนี้เนี่ยแหละคือจังหวะที่คนเนี่ย buy กันกระหน่ำเลยนะฮะพอเราเห็นแล้วนะครับว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีนัยสำคัญนะครับ เป็นโซนที่มีแรงส่งฝั่ง buy นะฮะในการทำให้เกิดการเบรกทำให้การ break โซน high นี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับแสดงว่าโซนสองเนี่ยแน่นอนนะครับโซนสองต้องเป็นโซนที่มีนัยสำคัญอะไรบางอย่าง ทีนี้เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยกราฟนะครับจะทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับซึ่งจะมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยโดนสะบัด sl บ่อยๆนะครับนั่นก็คือบางทีเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ไม้ buy ตรงนี้นะครับเราไม่ได้ไม้ buy ตรงนี้นะครับแต่เรานะครับเห็นแล้วล่ะโอเคตรงนี้เป็นโซนที่เขาทำการเบรกออกไปนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับเราจะมา buy ตอน retest ในโซนที่หนึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นจังหวะครั้งที่หนึ่งแล้วเรา buy ขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ในบางครั้งนะครับเราเนี่ยจะมองแล้วนะครับว่าโซนนี้นะครับกราฟเนี่ยโอเคเป็น up trend นะครับแรง buy เนี่ยมีแล้วแหละนะครับเกิดการเบรกขึ้นไปเนี่ยนะฮะย่อมา retest แล้วเรา buy เนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่บางครั้งนะครับกราฟเนี่ยจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่จะบ่งบอกเรานะครับว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าออเดอร์แล้วถือเพื่อ run trend ในฝั่ง buy ก็ได้นะครับเขามีโอกาสนะครับที่จะมาเคลียร์ liquidity ก่อน การเคลียร์ liquidity เนี่ยนะครับมันหมายความว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะมาเคลียร์ออเดอร์ฝั่ง buy ของคนที่เขากำลังถืออยู่ข้างล่างเนี่ยออกไปก่อนนะครับ ซึ่งจุดสังเกตดูง่ายมากๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ จุดสังเกตที่หนึ่งนะครับ จุดสังเกตนะครับที่เราสามารถมองได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเขาอยากที่จะขึ้นนะครับ เขาจะ retest ครั้งเดียวแล้วขึ้นไปเลย ไม่มีการแวะกลับมาอีกแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเข้าจังหวะ break out นะครับ จังหวะเบรกเนี่ยนะฮะ ย่อมา retest แล้วเรา B ขึ้นไปเนี่ย เข้าครั้งแรกปุ๊บขึ้นเลยนะครับ ไม่มีการแวะกลับมารับใด ๆนะครับ แต่บางครั้งนะครับกราฟเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่า volume ฝั่ง buy นะครับจากฝั่งข้างล่างเนี่ยมันยังเยอะเกินไปนะครับเขาต้องกลับมาเคลียร์เพื่อให้มันเกิดการ matching order กันก่อนนะครับ เอาง่ายๆคือคนมีออเดอร์ buy อยู่ตรงนี้นะครับเยอะเกินไปนะครับ บางครั้งเขาจะมาเคลียร์ก่อน ซึ่งวิธีการสังเกตนะครับเรามาดูกันนะครับ ก็คือเราสามารถเคลียร์ได้จากการดู inducement ซึ่งการดู inducement เนี่ยนะครับใน liquidity เนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากนะครับ สามารถไปดูได้ในคลิป liquidity ที่ผมทำมาก่อนอันนี้ ซึ่งผมขอยกตัวอย่างเอาอันง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเขาจะเกิดอ่าเป็นตัว W นะครับ สมมุติว่าเกิดตัว W อย่างนี้นะฮะกราฟลงมาเนี่ยนะครับ ขึ้นมานะครับ เกิดเป็น W แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะทำเป็น W คือเด้ง สอง รอบแล้ว สมมุติว่าเรานะครับกำลังเข้าออเดอร์อยู่นะครับ เรากำลังเข้าออเดอร์อยู่ เราได้ buy ตรงนี้นะครับ buy รอบที่ หนึ่ง งัดขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่าเขาลงมาที่ฐานอีกรอบหนึ่ง เรา buy รอบที่สองนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปถึงระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้า สอง รอบเนี่ยนะฮะแม้ครั้งที่สองนะครับ เรา buy ไป สอง ครั้งแล้วนะครับ โซนที่หนึ่งเนี่ยยังเป็นโซนที่ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขากลับมาครั้งที่สามเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ากฎ three times rule ของผมเนี่ยยังใช้งานได้เสมอนะครับ เมื่อไหร่ที่เขามาครั้งที่สามนะครับ มีโอกาสนะครับที่เขาจะทะลุโซนนี้นะครับ เพื่อมาเก็บ liquidity ข้างล่างก่อนที่จะขึ้นยาวๆจริงๆ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเวลาที่คุณสังเกตนะครับว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขามาถึงโซนที่หนึ่งปุ๊บเด้งขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับ ผมจะบอกเลยนะครับว่าเวลาคุณเก็บกำไรนะครับอ่าคุณอาจจะเก็บประมาณหนึ่ง เก็บประมาณหนึ่งนะครับ เก็บประมาณหนึ่งอาจจะเช่น อาจจะยกตัวอย่างนะครับ คุณถ้าสมมติว่าปกติคุณ run ตรงนี้ สองพัน จุดนะครับ สมมุตินะครับ แต่ถ้าเขาทำ liquidity อย่างนี้ครับ ลงมาปึ้งลงมาข้างล่างแล้วงัดขึ้นไปเนี่ย ถ้าคุณมาได้โซน สอง แทนเนี่ยนะครับ คุณ run trend ได้นะครับ run ได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโอกาสนะครับในการที่กลับมารับจังหวะ run trend ให้กับคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลองเอาไปดูแล้วก็ลองเอาไปเลือกดูนะครับว่าเมื่อไหร่นะครับที่มีการนะครับสะบัดแบบนี้นะฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าชนครั้งแรกนะครับโซน หนึ่ง ใช้งานได้ปกตินะครับเป็นการ break retest ปกตินะครับแต่ถ้าเขาเริ่มทำ inducement สร้างโครงสร้างอะไรบางอย่างนะครับให้เรารู้สึกว่าเขากำลังย่ำย่ำแล้วก็ยังไม่อยากขึ้นสักทีเดียวเนี่ยนะครับก็ให้เรานะครับมองว่ามีโอกาสที่จะเกิด liquidity แล้วก็ไปรับที่โซน สอง ได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน อันนี้เป็นตัวอย่างในทองคำนะครับ ในผมใช้ time frame ใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวอย่างมันค่อนข้างชัดนะครับ อันนี้คือ เอช โฟร์ นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า เอช โฟร์ เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เขาเบรกนะครับ เกิดการ break break high นี้ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้คือเบรกแล้วเนาะ การที่เขาเบรกขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็มารับนะครับครั้งที่หนึ่งครับ รับครั้งที่สองนะครับ เห็นไหมรับแล้วขึ้น รับแล้วก็ขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ การที่เขายังไม่ขึ้นสักทีเดียวเนี่ย แล้วเขาย่อลงมาเนี่ยนะครับ ครั้งที่สามเนี่ย ให้เราระวัง liquidity ไว้นะครับ ซึ่ง liquidity เนี่ยสุดท้ายเขาก็มารับ Demand เอช โฟร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ มีการย่ำ ย่ำอีกสองทีนะฮะ สุดท้ายครับ ขึ้นยาวมากมากครับ เป็นหมื่นหมื่นจุดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ของการดูนะครับว่าครั้งนี้นะครับ ดูว่าจุดนี้มันจะ run ได้ไหม หรือจะหรือมันจะเกิด liquidity แล้วค่อย run ได้ไกลกว่านั้นนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่สองครับ ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างที่สองเนี่ยนะครับ กราฟเนี่ยทำการเบรกโซนนี้เรียบร้อยแล้วลงมาเป็นแท่งแดงเต็มเลยนะครับ แล้วก็เบรกอีกรอบนึงตรงนี้นะครับ ซึ่งในการที่เขาเบรกออกมาเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ทำ supply นะฮะ โซนฝั่ง sell เอาไว้ตรงนี้จุดที่หนึ่งและจุดที่สองตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าสมมติว่าเขาชน supply นี้แล้วลงยาวเลยเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาครับ คือยังไงมันก็มีโอกาสที่ชนแล้วก็ลงครับ แต่สังเกตดูนะครับ เขาชนแล้วชนนะครับ ลงมาชนแล้วก็ลงมาสองรอบเรียบร้อยนะครับ จริงๆตรงนี้ระยะนี้เนี่ยนะครับ คุณควรจะแบ่งเก็บกำไรแล้วก็คั่นหน้าทุนเอาไว้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสุดท้ายมันกลับมาที่หน้าทุนเนี่ยคุณจะเสียโอกาสนะครับ ปรากฏว่าเขาเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ไม่รับโซน ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ถึงนะเนี่ยมันนิดนึงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็หลอกล่อเหมือนกัน สุดท้ายนะครับก็มารับโซนตรงนี้ก่อนที่เขาจะลงยาวกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองวัดระยะนะครับว่าระหว่างนะครับในจุดแรกนะครับ จุดแรกเนี่ยที่คุณเข้าออเดอร์เนี่ยนะคุณ sell ตรงนี้เนี่ยนะครับ ระยะนี้เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ ตรงนี้ก็ เจ็ดพัน จุดแล้วนะ ตรงนี้ก็ เจ็ดพัน จุดแล้วนะ ทองคำเขาวิ่งเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ตรงนี้ก็ เจ็ดพัน จุดแล้วนะครับ คุณลองสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้แต่ถ้าคุณได้ sell นะครับในโซนข้างบนนะครับ ตรงนี้นะฮะจาก สามสามเจ็ดศูนย์นะฮะลงมา สามสอง อันนี้หมื่นจุดนะครับหมื่น หมื่นจุดเห็นไหมครับ คำถามครับ ถ้าสมมติว่าเราได้ sell ตรงนี้เนี่ยนะครับ เรา run ไปถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับ อันนี้มันแค่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอื่นๆเนี่ยมันอาจจะบางทีนะครับในจุดที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะวิ่งไว้สักพันสองพันจุด แต่จังหวะที่สองอาจจะวิ่ง ห้าพัน จุดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูให้ดีแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมาระมัดระวังนะครับในการระวังที่มันจะเกิด liquidity แล้วก็ทุบใส่เราแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่ผมมาแชร์ทริคสั้นๆนะครับในการเอามามองดูนะฮะว่าบางครั้งนะครับเราเนี่ยอาจจะมองเทรนด์ออก อาจจะมองโครงสร้างราคาออกแล้วก็จริงเนี่ยนะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะอย่างที่เราคิดนะครับมันอาจจะมีการสะบัดมันอาจจะมีการบ่งบอกอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อในคลิปนี้ก็คือกราฟหรือแท่งเทียนเนี่ยนะครับเขาจะมีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้เราได้สังเกตอยู่แล้วเสมอนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับเอ้ยเรา run ลงไปแล้วทำไมมันกลับมาหน้าทุน ก่อนที่มันจะไปรับอีกโซนหนึ่งแล้วก็ไปยาวกว่าเดิมเนี่ย เพื่อที่ในบางครั้งนะครับคุณอาจจะกำลังหาจุด run trend อยู่จุดเก็บกำไรที่ไกลขึ้นนะครับมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยไม่เสียโอกาส แล้วก็สามารถทำกำไรจากมันเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้นะฮะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ติดตามกันต่อนะฮะไว้ติดตามกันเจอไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย